อาจารย์ยิ่งศักดิ์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะนมัสการเจ้าค่ะพระคุณท่าน
ทำไมชอบนมัสการเดี๋ยวก็ดราม่าอีก
อ๋อ คนมันไม่ชอบขี้หน้านะจะพูดอะไรเขาก็ไม่ชอบขี้หน้าอยู่นั่นแหละ คนอย่างอาจารย์เบียร์ยังต้องแคร์ใครอีกเหรอคะในโลกใบนี้
ไม่แคร์ใครทั้งนั้นนะแต่แปลกเนาะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคนที่แบบว่าเวลาด่าอะไรใครทัวร์ไม่ค่อยลงเนาะแปลกมากเลยมามหัศจรรย์ตรงนี้เหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะฉันไม่เคยด่าใครอาจารย์เบียร์ก็เนี่ยนะหาเรื่องฉันอีกแล้ว
ล่าสุดคนตื่นคุยอย่างเงี้ยก็มีพูดมีแบบถึงหมอดูถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแต่ไม่โดนว่ะแปลก
คนเราอะนะไม่ต้องดูที่จิตใจและเจตนา
อ๋ออาจารย์ว่าเขาดูที่หนังหน้า
คนบางคนน่ะ คนบางคนน่ะต่อให้พูดดีดีแต่งตัวสวยพูดซะดีดีจิตใจไม่งดงามเขาก็รู้ว่าด่าคน
ดูสารรูปมากกว่า อ๋อเขาดูว่าสภาพมากกว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวถ้าฟ้องร้องไปติดคุกติดตาราง
โอ้ยไม่ค่ะเดี๋ยวไม่ฟ้องใครเดี๋ยวไม่เคยหากินกับการฟ้องร้อง
ต้องไปลำบาก หมายถึงคนอื่นฟ้องเดี๋ยวต้องไปอยู่ในคุกในตารางไปทำข้าวให้คนในคุกในตารางแดกอีกไม่ไหวจะอยู่เขาก็เลยสงสารสลดสังเวชไม่ฟ้องดีกว่า
ไม่ใช่หรอกเขาคงเห็นใจค่ะแก่แล้วไม่นานเดี๋ยวก็ตายแล้วก็เลยไม่อยากทำอะไร
กลัวไปตายในคุกอีกนะ
อาจารย์เบียร์สบายดีนะคะ
สบายดีจ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เดียนกราบขอบพระคุณมากเลยรีวิวชุดขนมสงกรานต์เดียน ปลาบปลื้มใจเดียนไปอยู่บนดอยที่บ้านเชียงใหม่น้ำตาไหลพรากพรากคิดถึงความเมตตากรุณาของอาจารย์เบียร์แล้วโอ้เดียนนอนไม่หลับเลยน้ำตาไหลท่วมที่นอนค่ะ
ที่น้ำตาไหลเพราะว่าเค้กกำลังจะขายดีหรือกำลังจะขายไม่ได้
ก็ขายยังไงเราสงกรานต์น่ะมันก็ต้องหยุดผลิตขนส่งก็ส่งไม่ได้
อ๋อแล้วตอนนี้เริ่มขายหรือยัง
แต่ตอนนี้กำลังเป็นกังวลฉันไปเชียงใหม่มา ไปกินขับรถไปถึงฮอด ไปหาอะไรกินเงียบหมดเขาก็บอกว่าตั้งแต่ต้นเมษามาเนี่ยค้าขายไม่ค่อยดี ฉันมาพูดเนี่ยก็ไม่ได้จะหาว่าดราม่ามันลงว่าฉันสร้างสถานการณ์ GDP ดีค้าขายรุ่งเรืองโกหกตอแหลทั้งนั้นเขาเงียบเชียบกันหมดนะแล้วก็วัดวาอารามอ่ะคนก็ทำบุญน้อยฉันก็ห่วงห่วงทุกทีอ่ะปีใหม่ไทยนะบางสกุลถวายดอกไม้พระสงน้ำพระปีนี้เงียบผีหลอกเลย
เพราะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปหรือเปล่าเลยเงียบ
แหมอาจารย์เบียร์นะ ฉันเอาตะหลิวตีอาจารย์เบียร์ได้นะฉันไม่บาปนะยา นึกว่ามีกระโถนคนเดียวเหรอฉันก็เอาตะหลิวฟาดสู้นิยาอย่านะ
อ๋อเงียบจริงใช่ไหมแต่เงียบจริงๆใช่ไหม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าปีนี้ไม่สดใสไม่คึกคักอาจจะตกใจจากแผ่นดินไหวแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็อะไรหลายอย่างอาจารย์ว่าตอนนี้เราอยู่กันแบบระหวาดระแวงคนขาดความสุข เพราะฉะนั้นเหลืออย่างเดียวเท่านั้นเองคือที่พึ่งทางใจอาจารย์เบียร์
ที่พึ่งทางใจอะไรอีกอะ
อ้าวก็จะต้องสวดมนต์ไหว้พระเธอยังคิดว่าฉันจะต้องนั่งไหว้ผีสางนางไม้อะไรอีกเหรอฉันสวยขนาดนี้ modern
อ๋อโอเค <laughs> เออดีดี
ใช่ไหม สวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระ
ถูกต้อง
ถูกไหมคะกำหนดจิตตัวเองแล้วก็ขอให้ตัวเองมีสติ
ดีมาก
ในทุกๆวินาทีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เยี่ยมเลยดีมากเลยจ้ะ
นี่ฉันมีเรื่องจะเล่าฉันมีเรื่องจะเล่าเมาส์นะ
ได้
แหมใครจะได้ยินหมดไหมเนี่ยวันที่แผ่นดินไหวอะฉันสัมภาษณ์คุณกิ๊กมายุลินอยู่ที่ช่อง7
อ๋อ
แหมคุณกิ๊กเขาก็พูดเรื่องนั้นพูดเรื่องนี้โอ๊ยธรรมะเนี่ยนะคะอย่างนี้อย่างนั้นมาโอ๊ยหน้าตาท่าทางก็ไปหมด พอฉันเสร็จรายการปุ๊บแล้วฉันก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำ
เออ
กำลังฉี่อยู่อาจารย์เบียร์มันก็สั่นสั่นฉันก็เอาละสิกู ambulance มาแน่ในงานนี้กูต้องเป็นลมหรือว่าอะไรนะหัวใจจะวายไหมหรือส stroke คนเขาก็ตะโกนว่าแผ่นดินไหวค่ะอาจารย์ออกมาเร็วๆยิ่งศักดิ์ก็วิ่งซิปซับไม่รูด
เออ เออ
ไปถึงหน้าตึกปุ๊บลูกน้องเขาบอกว่าอาจารย์แม่แม่แม่รูดซิปก่อนแต่รูดซิปยังไม่ทันเสร็จนะฉันเห็นคุณกิ๊กมยุรินทร์วิ่งออกมาก่อนคนอื่นอีกไม่รู้สวดคาถาอะไร ตากิ๊กมยุรินทร์เนี่ยมีเวทมนต์นะเธอพระเจ้าคุ้มครองชีวิ่งเร็วมากเลย <laughs>
โอ้ยเขาก็อาจจะวิ่งออกมาด้วยสติหรือเปล่า
ก็ไม่รู้แหละแต่ฉันว่าชีแบบแหมดูนุ่มนิ่มค่ะอาจารย์ค่ะยังไงแต่พูดนะพี่เหตุภัยนั้นชีก็จะหลวดแล้วปรึ๊ด
เดี๋ยวจะฟ้องนะเนี่ย
โอ้ยเขาไม่ได้มาดูหรอกเราคุยกันคุณกิ๊กไม่ได้มาดูหรอก
เดี๋ยวจะเชิญคุณกิ๊กวยุลินขึ้นช่อง คนตื่นคุยอยู่จะเชิญจะยิ่งศักดิ์มาด้วยนะ
เอาอีกแล้วเดี๋ยวฉันก็พูดไม่ทันคนอื่นเขา
โอ้โหช่างกล้าพูดไม่ทันแล้วพูดอยู่คนเดียวแบบพูดไม่ทัน
อ่ะแล้วจะเชิญฉันทำไมไปถึงแล้วฉันแย่งคนอื่นพูดอ่ะ
โอ้ย ก็ชอบไงชอบไม่แย่งคนอื่นพูดนี่แหละ
เพราะฉันเป็นคนที่ขออนุญาตบอกอย่างนี้นะเวลาอาจารย์เบียร์พูดแบบนี้ฉันจะอ้อมอีกแบบหนึ่งเพราะฉันเป็นคนมีความรู้สึกเป็นส่วนตัวว่ามนุษย์ทุกคนเขาควรได้รับฟังความคิดเห็นสองความคิดเห็นและการตัดสินใจจะเป็นของเขาอาจารย์เบียร์นั่งพูดอยู่คนเดียวนะก็พูดไปคนบางคนเขาไม่เชื่อก็คือเขาก็ไม่เชื่อตลอดชาติแต่พอฉันเถียงอาจารย์เบียร์เสร็จอาจารย์เบียร์อธิบายอีกทีหนึ่งคนที่ไม่เชื่ออาจารย์เบียร์เชื่อเลย
ใช่ ถูกต้องถูกต้องนี่แหละ
เว้ยเหตุผลดีขึ้น
นี่แหละนี่แหละคือเหตุผลที่อาจารย์ชอบให้คนขึ้นไมค์แล้วก็นั่งเถียงกันเพราะคนจะได้เห็นความแตกต่าง
โอ้ย เดียนเถียงคนไม่เป็นค่ะเดียนใส่ซื่อ
แหม่ รำคาญปากเหลือเกิน
ค่ะอาจารย์เบียร์เห็นได้ข่าวว่าอาจารย์เบียร์ไม่อยากจะนัด4,000 5,000คนอะไรแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เหนื่อยแบบแต่เดือนพฤษภาเนี่ยตั้งใจว่าจะไม่จัดจะไปจัดเดือนอีกทีในมิถุนาแต่เขาก็ขอกันว่าให้จัดเถอะจะน้อยจะมากก็ให้จัดไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่จะยังไม่ได้ประกาศหรือว่าจะจัดหรือไม่จัดยังไม่บอกอะไรใครเลยยังไม่ประกาศยังไม่เรียกยังไม่อะไรเลยเพราะว่าอาทิตย์นี้
อ๋อ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าอีกไม่นานอาจารย์ก็จะไปอุปสมบทแล้วยิ่งศักดิ์ว่าอาจารย์ใช้โซเชียลมีเดีย แล้วก็นั่งพูดแบบนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าคนที่เขาไม่ต้องเดินทางเขาก็สามารถฟังได้เขาจะอยู่ในเวลาไหนเขาก็ดูย้อนหลังได้การพบปะตัวเป็นๆเดียนเข้าใจอะค่ะใครๆก็อยากเห็นนะคะอาจารย์เบียร์ตัวจริงหล่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเดียนเข้าใจอะค่ะอาจารย์ก็คงอยากโชว์ความหล่อ
<laughs> จีบปากจีบคอนี่เริ่มไม่จริงใจแล้วกูว่า
ฉันน่ะ ฉันน่ะสวย ฉันน่ะสวยขนาดนี้มีกี่คนได้เจอตัวจริงฉันยะฉันไม่ค่อยได้โผล่ไปไหนยะฉันรักนวลสงวน
อยากเก็บเนื้อเก็บตัวใช่ไหม
ฉันรักนวลสงวนตัวฉันไม่เปลืองตัวยะ
อ๋อไม่เปลืองตัวใช่ไหม ไม่มีอะไรให้เปลืองมีแต่เปลือย
แก่แล้วออกไปมากๆเจอแดดเจอลมช้ำแล้วก็เหี่ยวตายค่ะ
เดี๋ยว ambulance เข้าใช่ไหม
เนี่ยอาจารย์เบียร์รู้ไหมว่าฉันไปที่บ้านที่เชียงใหม่นะในช่วงเนี้ยอากาศร้อนมากเลยโอ้โหฉันไม่เคยคิดเลยร้อนมากแล้วอยู่ๆกลางคืนฝนก็ตกพายุถล่มต้นไม้ของเดียนบนดอยล่มลงมาหมดเลยฉันตกใจมากเลยว่าความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศในหนึ่งวันคือเราคงใช้โลกซะจนโลกเนี่ยเริ่มหันกลับมาเอาคืนพวกเราจริงๆ
ร้อนจริง มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแห่งความเสื่อมของมันเนาะ
ใช่แล้วฉันก็ไม่คิดนะทำไมฉันจะต้องมาเจอกับภัยพิบัติที่น่ากลัวในวัยที่เดียนตั้ง75แล้วอ่ะแล้วเดียนก็จะวิ่งอะไรก็วิ่งไม่ค่อยจะทันเนี้ย
วิ่งไม่ทัน
เผลอๆตกใจหัวใจวายตายอีกใช่ไหม เนี่ยแล้วเราก็ไม่ค่อยได้สอนกันนะคะอีเรื่องภัยพิบัติเนี่ยว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงอาจารย์เบียร์รู้ไหมฉันเนี่ยเป็นครั้งที่สองที่ฉันเจอแผ่นดินไหวหนักขนาดนี้ครั้งแรกฉันเจอบนคอนโดฉันอยู่ชั้น35
อืม
ฉันอาบน้ำอยู่ใช่ไหมเอ๊ะทำไมฉันดูเวียนหัวตายกูจะเป็นลมตายในส้วมไหมเนี่ยเอ๊ะทำไมฉันเป็นอะไรไปฉันได้ยินเสียงโคมไฟฉันคล้องแคลงคล้องแคลงฉันก็มาดูอ้าวโคมไฟแกว่งอ้าวแผ่นดินไหวนี่หว่า
เออ
แวบแรกนะอาจารย์ฉันอยู่ตึกชั้น35มันงนเงียเลยนะฉันรีบวิ่งหากางเกงในมาใส่ก่อนเพราะฉันมีความรู้สึกถ้าตกถล่มลงไปแล้วฉันต้องตายเนี่ยนะศพของฉันจะต้องไม่อุจจาระฉันรีบนุ่งผ้า แล้วพอนุ่งผ้าเสร็จนะฉันบอกว่าตายแล้วมึงต้องใต้โต๊ะใต้โต๊ะเขาบอกว่าต้องใต้โต๊ะไปเดี๋ยวของจะหล่นใส่หัวอาจารย์เบียร์ไม่มีโต๊ะตัวไหนที่ฉันเข้าไปได้เลยแม่งตัวเตี้ยหมดแล้วกูมุดไม่เข้า ฉันก็เลยต้องไปอยู่ตรงไอ้วงกบประตูส้วมอ่ะฉันคิดว่าเดี๋ยวยังไงฝ้ามันหล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอาจารย์เบียร์วันนั้นนะฉันจดจำนั่นคือครั้งที่หนึ่งในชีวิตเหตุการณ์ผ่านไปไม่กี่ปีฉันมาเจอครั้งนี้แสดงว่าประเทศเราซึ่งไม่ค่อยมีเรื่องแผ่นดินไหวตั้งแต่วันนี้ไปอะไรที่ไม่เคยเจอก็ต้องเจอเราต้องมีสติ
ใช่ถูกต้องเดี๋ยวมันจะเจออะไรมากขึ้นเรื่อยๆแหละชีวิตเราไม่เคยเจออะไรตั้งเยอะตั้งแยะก็ได้เจอหมดโรคระบาดก็ไม่เคยเจอก็ได้เจอ
อุ้ย นี่อาจารย์เบียร์กำลังจะพูดเหมือนหมอดูทำนายทายทักจะมีโรคระบาดจะมีไอ้นั่นจะมีไอ้นี่อาจารย์ก็จะเป็นอีกคนที่ทัวร์ลงนะยะ
ตัวไม่ลงหรอกอาจารย์ก็จะแม่นมากอุ้ยแม่นขนลุกอาจารย์เบียร์แม่นขนลุกเลย
เดี๋ยวแพรรี่ก็ออกมาด่าเธอหรอก
ไม่เป็นไรแต่เราได้เสียงเยินยอสรรเสริญจากบางกลุ่ม เขาว่าแม่นมากก็แม่นมากไง
เอาละ งั้นอาจารย์เบียร์ลองทำนายหน่อยสิคะว่าจะเกิดภัยพิบัติอะไรอีกคะ
ปีนี้จะร้อนมากร้อนกว่าปกติร้อนกว่าทุกปีร้อนตับแตก
อันนี้กูไม่เชื่อแล้วเพราะทุกวันนี้ก็ร้อนอยู่แล้วไม่ต้องทำนายโกหก
<laughs> เอาก็ร้อนจริงเห็นไหม
ฉันไม่เชื่อ เพราะฉันก็ทำนายเป็นแบบนี้
ก็แบบเขาก็ที่เขานายเขาก็ทำนายแบบนี้
เนี่ยอาจารย์เบียร์คะเดียนแม่นกว่าค่ะอาจารย์เบียร์คะพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะแล้วตอนเที่ยงจะอยู่ตรงกระบาลเลยค่ะแล้วเราจะมีความรู้สึกเรารุ่มร้อนค่ะ
เห็นไหมเนี่ยแม่นแม่นเห็นไหมแม่นหมดทุกคนแหละใครก็พยากรณ์ได้เห็นไหมล่ะ
แม่นไหม เออ ฉันก็ตั้งสำนักได้แล้ว
เห็นไหมพูดอะไรไปใครก็และเรื่องร้อนปีนี้ร้อนกว่าปกติเนี่ยอาจารย์พูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะไม่ใช่เพิ่งพูดนะเพราะว่าปี
อ่ะ
พูดตั้งแต่ตอนหน้าหนาวอ่ะหน้าหนาวว่าปีนี้จะร้อนมากกว่าปกติจะร้อนมากกว่าเดิมถามลูกศิษย์เนี่ยนั่งคุยกันในกลุ่มเนี่ยลูกศิษย์รู้เพราะอะไรเพราะมันหนาวกว่าปกติถ้ามันหนาวกว่าปกติแปลว่ามันต้องร้อนกว่าปกติมันเป็นเหตุของมัน
เนี่ยเห็นไหมเอาอีกแล้วเอาวิชาหมอดูมาใช้อีก
ไม่ต้องหมอดูเลยจะวิชาปกติธรรมดานี่แหละใครก็รู้ได้หมายังรู้เลย
แต่อาจารย์พูดล่วงหน้าอาจารย์พูดล่วงหน้ามาทำนายทายทัก
มันเป็นธรรมดาของมันเป็นปกติของมันเช่นนั้นเองมันจะไปแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะ
เพราะฉะนั้นพวกหมอดูเขาก็พูดได้สิเขาไม่ผิดจะมีแผ่นดินไหวจะมีไอ้นั่นมีไอ้นี่เขาก็พูดไปอย่างนั้นพอมันมีจริงๆอ้ายแม่นมากเลย
ก็ใช่ไงก็พูดไปอย่างนั้นเองพอเวลาแม่นมากก็เลยพอเวลามาตรงก็แม่นมากไงแต่ไอ้ที่ไม่พูดอ่ะที่พูดไม่ที่พยากรณ์ไว้ไม่ตรงไม่เห็นพูดอ่ะเงียบกริบเชียร์
อ๋อลืม ไม่ได้ใส่ใจ
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยลืมไงลืมไปเลยว่าพยากรณ์ไป
พอลืมแต่พอมันเกิดขึ้นโอ้แม่นว่ากูจำได้
ก็นั่นน่ะสไตล์อะไรแม่นก็พูด
ก็ไม่เห็นเป็นล่ะ
อะไรแม่นไม่ก็เงียบ
ทางใคร ทางใครทางมันเดียนถึงบอกบางทีคนไม่ชอบเดียนเลยว่าเดียนไม่ตรงเป๊ะเดียนมีความรู้สึกเดียนไม่ใช่คนคดคนงอหรอกแต่เรื่องบางเรื่องเดียนไม่จำเป็นต้องออกความเห็นหรือเดียนก็ไม่เสียเวลาเดียนมีเรื่องอย่างอื่นต้องทำเยอะ เดียนมาดูแลผิวพรรณดูแลความสวย
ต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่ามานั่งสนใจเรื่องพวกนี้จริงไหมล่ะ
ใช่ไหมอาจารย์เบียร์น่ารักอ่ะ
มานั่งกังวลอะไร
เนาะ นั่งทำเรื่องอื่นที่มันทำให้จิตใจเราสงบแล้วคนอื่นก็ไม่ฟุ้งซ่านตามไปด้วยเดียนว่าเราไม่ได้ put a fire to somebody ใช่ไหม
ใช่ไปทำให้คนอื่นฟุ้งซ่านแต่เพื่ออะไร
เออเดียนก็ว่าดี อาจารย์วันนั้นอาจารย์เบียร์มาออกรายการหนูอ่ะคนดูเยอะนะ
อ๋อที่เป็นเทปย้อนหลังใช่ไหม
ใช่จริงๆอ่ะมันต้องออกก่อนแต่พอดีเขาดูเลิกดูยามแล้วพอดีอาจารย์เบียร์วันนั้นเรานั่งอยู่อ่ะเราอัดเทปวันนั้นอ่ะเราไม่มีสปอนเซอร์
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราจะออกปุ๊บสปอนเซอร์มันเข้าใช่ไหม อาจารย์เบียร์กับฉันก็จะเอากระป๋องเอากระเป๋งเอาอุปกรณ์ที่เขาสปอนเซอร์มาใส่เป็นมุมสี่เหลี่ยมเนี้ยเขาก็ไม่ยอม มันก็เลยต้องเอาเทปที่มันมีสินค้าวางไปก่อนแล้ววันนั้นเราก็ขอสิทธิพิเศษช่วงวันหยุดอาจารย์เบียร์ก็เลยได้อยู่ในวันหยุดอุ้ยคนดูเยอะมาก
อืม อืม
มีเพจใครก็ไม่รู้ใน YouTube เอาเราไปอ่ะ2-3 วันได้เป็นแสนแสนเลย
เอ้าเหรออู้ดีๆจังเลย
อ้อ อาจารย์นะไม่ตามดูผลงานตัวเองเลย
เราไม่ได้ดูเลยอ่ะวันนั้นมีคนบอกว่า
ไม่ไปกด ไม่กดไลค์กด
มีคนบอกกำลัง on air อยู่แล้วก็อาจจะกำลังไลฟ์สดอยู่ก็เลยลองเปิดช่องแป๊บหนึ่งเปิดก็นั่งดูอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเราไลฟ์สดอยู่ไงก็เลยเปิดแล้วก็ปิดออกอะไรอย่างงี้ไม่ได้ดูว่าเป็นยังไง
แต่วันนั้นอาจารย์เบียร์ดูหล่อนะ
ดูหล่อเหรออาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ดูสวย
อ๋อแน่นอนค่ะอาจารย์เบียร์ไม่ต้องชมมันเรียนรู้ตัวอยู่แล้ว
ไม่มีคำว่าถ่อมใจเลยเนาะมีแต่คำว่ารุ่งเรืองเนาะ
โน เดียนจะทำลายจิตใจตัวเองทำไมคะมีแต่ต้องยอมรับแล้วก็ส่งเสริมความสุขให้กับตัวเองเดียนสวย
โอ้นี่เห็นไหม เรียกว่ายอมรับความเป็นจริงใช่ไหม
ยอมรับค่ะต้องยอมรับว่าตัวเองสวยเราจะไม่ยอมรับว่าเราไม่สวยค่ะเรื่องอะไรจะมาดูถูกดูแคลนตัวเองสวยเสมอค่ะมันเป็นกำลังใจอาจารย์เบียร์
นี่คือยอมรับความจริงไม่ใช่ไม่ยอมรับความจริงใช่ไหม
อาจารย์เบียร์ถ้าอาจารย์เบียร์ชมว่าฉันหน้าตาดีฉันก็ไม่รู้อาจารย์เบียร์โกหกตอแหลหรือเปล่าวะ แต่ถ้าฉันชมตัวฉันเองฉันจะโกหกตัวเองทำไมอ้ายแต่หน้าตาฉันน่ารักดูสิแก้มเป็นพวงเชียว
ถ้าชมตัวเองเขาไม่เรียกว่าโกหกตัวเองเขาเรียกว่าหลอกตัวเอง
ไม่ได้หรอกนี่ก็ดูสิหน้าฉันสวยเชียวเนี่ย
อ๋อหลักฐานมันชัดเจนใช่ไหมโอเคใช้ได้
สวย
หลักฐานมันมีอยู่
ดูสิเนี่ย 70 กว่าดูสิเหี่ยวตรงไหน
หน้าตึงเป๊ะนี่
ตึงไปหมดเลยหูยังตึงเลย
อันนี้ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ใช่ไหมนี่เรียกว่าเกินกินเลยใช่ไหม
ฉันนอนแช่ฟอร์มาลีนเนี่ย
รุ่นนี้ต้องฉีดฟอร์มาลีนแล้วใช่ไหม ต้องแช่
แหมอาจารย์โบท็อกไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฉีดเข้าไปในหน้าเนี่ยยังไงก็เข้าสู่กระแสเลือดแล้วมันก็ต้องไปกรองอยู่ที่ไตเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นเดียไม่มีความจำเป็นเลยฉันใช้วิธีการธรรมชาติ
ใช่ ใช่ใช่ แต่ยิ่งศักดิ์ใช้อะไร
แตงกวา
แตงกวา
แตงกวาว่านหางจระเข้
อืม
เดียนใช้พวกอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นสมุนไพรทำให้มันเกิดความเย็นๆอันนี้ใช้จริงๆนะเดียนไม่ได้โกหกเดียนเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าแล้วก็เดียนโชคดีค่ะเดียนเป็นคนมาจากทางเหนือเดียนก็มีน้ำผึ้งคุณภาพดี
อ๋อให้มันก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ซึม อืมน้ำผึ้ง
บางวันนะคะเดียนรวบผมหมดเลยค่ะเอาหมวกอาบน้ำใส่แล้วเดียนก็น้ำผึ้งทา
อืม
เนี่ยเล่นดูหวานไงอาจารย์เบียร์นี่ใครมาหอมแก้มนะหวานเลียปากติดไปเลยแหละ
ระหว่างหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์หวานกับฟุตเค้กหวานอะไรหวานกว่ากัน
ฟุตเค้กดีกว่าขายได้เงินค่ะ อาจารย์น้ำพริกขายดีไหมตอนนี้
ดีดีก็ขายดีปกติ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะบอกให้นะฉันเปิดกระป๋องแรกเลยนะน้ำพริกแมงดา
อืม
พอเปิดปุ๊บกลิ่นมาเลย
อืม
ยิ่งศักดิ์ชอบกระปุกนะคะโยนลงไปตกก็ไม่แตก
อืม
ชอบมากแล้วฝาเปิด easy open
อืม
แล้วกลิ่นหอมของแมงดาเนี่ยหอมจริงๆแล้วครบรสอาจารย์มันเปรี้ยวนิดๆมันหวานหน่อยๆมันเค็มๆแล้วก็เผ็ดๆพูดง่ายๆมันไม่ได้เผ็ดโดดหรือมันจะเค็มปิ๊ดปีไม่เป็นของอาจารย์นะครบ
อืม อืม
3-4 รสเลย
โอ้สาธุดีมาก
เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานบอกอาจารย์เลยว่าพอดีอันนี้ชื่นชมว่าผู้ที่เขาผลิตและผู้ที่ปรุงให้อาจารย์เป็นคนมีฝีมือจริงๆ
โอ้เยี่ยม
แล้วน้ำพริกไม่เปียกไม่แฉะวางอยู่นะคะยิ่งศักดิ์เห็นเนี่ยเปิดกระปุกเนี่ยไม่มีแยกน้ำไม่มีออยเอาไม่มีอะไรเลยเปิดกระปุกมานะปาดขนมปังก็โอเค
อืม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ใช้วิธีการเอาน้ำพริกแมงดามาขยำกับข้าวสวย
อ
พอืขยำเสร็จนะฉันก็เอาไปผัดฉันเอากากหมูใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อนในกระทะพอมันหอมๆเสร็จก็เอาข้าวน้ำพริกแมงดาที่คลุกไว้ไปผัด
ม โอ้เยี่ยม
เสร็จแล้วนะก่อนจะยกขึ้นฉันก็เอาปลาสลิดที่ฉันทอดไปแกะเป็นชิ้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 นลงไปผัดอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
แล้วเวลาเอาข้าวกับปลาสลิดกากหมูน้ำพริกแมงดาของคนตื่นธรรมนะคะตักใส่จานนะฉันก็ไปทำไข่เจียวฟูๆมาโปะ อาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์ กูตายคาชามได้เลยอร่อยมาก มันไม่ได้ต้องเป็นเมนูอะไรที่มันต้องวิลิศมาหลาเป็นอะไรเลยมันก็เป็นอะไรที่บ้านๆเนี่ยข้าวผัดปลาสลิดกับไข่เจียวแค่นี้ แต่ขาดไม่ได้เลยนะคะต้องมีน้ำพริกของอาจารย์เบียร์
โอ้ขอบคุณมากเลยนี่